ถ้าใครที่เพิ่งเล่นเกมนี้นะครับ ให้กดปุ่มสีเขียวเนาะ เราจะสร้าง ไอ ดี กันก่อน เรามาถึงตรงนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากนะ เดี๋ยวเริ่มจาก Android ก่อนนะครับ ให้เราโหลดแอปที่ชื่อว่า Google Play Game นะครับ ให้เราติดตั้งแอปนี้นะสำหรับ Android นะครับ ถ้าใครที่มันขึ้นคำว่าเปิดใช้งาน ให้เรากดเปิดใช้งาน สำหรับ iOS นะครับ ให้เราเข้าที่ตั้งค่า จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ ข้างล่างเราจะเจอคำว่า Game Center นะครับ กดเข้าไป ตั้งชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดต่อไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเปิดใช้งานแล้วเนาะ พอเรากดติดตั้งหรือว่าเปิดใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้กดปุ่มสีเขียว จากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินสมัครสมาชิกก่อน โฆษณามันจะเยอะนิดนึงเนาะ อีเมลนะครับ ใส่อะไรไปก็ได้ ให้ข้างหลังมันขึ้นถูกนะครับ กากบาทแปลว่าไม่ได้นะครับ เราก็เติมไป ให้มันขึ้นถูกนะครับ อะไรก็ได้ ถูกละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเหมือนกันนะครับ ให้มันขึ้นถูก ข้างล่างจะเป็นรหัสผ่านนะครับ แนะนำตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษ ที่เหลือนะครับ เป็นตัวเลข แปดถึงสิบ ตัว ให้มันขึ้นถูกแบบนี้นะครับ ทั้งสามช่องกดปุ่มสีน้ำเงิน ใส่ชื่อนะครับ นามสกุล อะไรก็ได้เหมือนกัน เลือกเพศนะครับ ชายหญิง วันเดือนปีเกิดนะครับ จะเอา สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ได้ เพิ่งเกิด จากนั้นกดปุ่มสีน้ำเงิน กดโอเค แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งกันนะครับ อันนี้กดปิดไป ตรงกลางก็จะเป็นงานนะครับที่ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเขาสร้างไว้นะครับ เราสามารถเข้าไปร่วมกับผู้เล่นอื่นได้นะ กดจอยนะ ปุ่มสีฟ้าๆนะครับ J O I N หรือว่าสร้างเองก็ได้ กดปุ่มสีเขียวนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะ แล้วก็เลือกนะครับ จุด สองจุดแบบนี้ ตอนนี้คือเรามีแค่สองจุดไง ถ้าเรามีเงินมีทองก็ค่อยไปซื้อเพิ่มนะครับ จากนั้นกดปุ่มสีเขียว อันเนี้ยเราก็สามารถสร้างห้องได้ละ แล้วก็รอผู้เล่นอื่นหรือว่าเพื่อนเข้ามานะครับ